โฉมหน้าของปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วครับนี่ครับตัวโตๆครับวันนี้ครับผมก็ขอตัวไปชิมก่อนนะครับ ปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วนะครับผม มะนาวจ้ามะนาวมีหรือเปล่ามะนาว ได้แล้วมะนาวเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกครัวบ้านๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วนะครับนี่นะครับวัตถุดิบหลักที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีปลาทับทิมนะครับ วันนี้ซื้อมาตัวโตๆเลยครับผมนี่นะครับผมนี่ครับตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็เห็ดหูหนูนะครับผมผักกาดขาวแล้วก็นี่นะครับต้นหอมแล้วก็ ขึ้นช่ายนะครับผมนี่นะครับเห็ดหูหนูเพื่อนๆจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม แต่เพื่อเพิ่มความอร่อยนะครับเราก็ใส่ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีขิงนะครับขาดไม่ได้นะครับขิงซอยนะครับผมพริกขี้หนูนะครับผมหรือว่าจะใช้พริกแดงจินดาก็ได้นะครับผม กระเทียมแล้วก็มะนาวนะครับที่เก็บจากหลังบ้านเมื่อสักครู่นะครับผมครับแล้วก็จะมีวัตถุดิบอื่นๆนะครับเครื่องปรุงมีอะไรบ้างเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ เห็ดหูหนูนะครับตรงช่วงโคนเราจะไม่เอานะครับเอาออกครับผม ในส่วนของกระเทียมนะครับเราก็นำมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเราก็นำผักนะครับที่เราหั่นมาสักครู่นะครับผักกาดขาว ลงมารองพื้นก่อนนะครับ ตามด้วยเห็ดนะครับ ใส่เห็ดหูหนูลงไปแล้วนะครับคราวนี้ก็นำปลาทับทิมนะครับลงไปได้เลยนะครับ นะครับ ตัวใหญ่มากครับผมเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ ใส่ ขิงนะครับลง ไปในท้องปลาครับผม นี่นะครับยัดท้องปลาแล้วก็นำขิงโรยให้ทั่วตัวปลานะครับผม ใช้ขิงซอยนะครับ จากนั้นก็นำปลานะครับ ลงไปในซึ้งได้เลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันครับ ก่อนจะนึ่งนะครับ เราต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับผม นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำ ปลาลงไปนึ่งได้เลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ปลาตัวโตมากเลยครับผม จากนั้นเราก็ปิดฝาซึ้งครับ ระหว่างที่เรารอปลาสุกนะครับ คราวนี้เราจะมาทำน้ำราดตัวปลานึ่งของเรานะครับผม นะครับ ก็จะมีนะครับพริกกระเทียมนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่ผงรสดีลงไปด้วยนะครับ นี่ครับใส่ผงรสดี เพื่อเพิ่มความนัวนะครับผม แล้วก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวสูตรเห็ดหอมนะครับ ครับ ก็ใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยว นะครับผม เต้าเจี้ยวก็ใส่ลงไปครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่น้ำตาลทรายขาวนะครับ ครับน้ำตาลทรายขาวประมาณ สองช้อนชานะครับผม แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับ น้ำกระเทียมดองนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับ หนึ่งช้อน สองช้อน ครับใส่สองช้อนนะครับผม จากนั้นก็ใส่มะนาวนะครับ นี่นะครับ มะนาวนี่เพื่อนๆไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่ ไม่ต้องมากนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวนิดหน่อยก็ใส่นะครับ อันนี้เป็นปลานึ่งซีอิ๊วนะครับ ไม่ใช่ปลานึ่งมะนาวนะครับ เราก็ไม่เน้นนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ลองชิมนะครับ อ่าถ้ายัง ไม่ได้รสชาติที่เราต้องการนะครับ ก็ปรุงเพิ่มได้นะครับ ขาดอะไรก็ใส่ลงไปนะครับผม ผ่านไปเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะครับผม คราวนี้เราก็จะเปิดดูตัวปลานะครับ นี่นะครับ สุกแล้วนะครับสำหรับปลา ทับทิมนึ่งนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห ฟันกบเลยนะครับ เราใช้เวลานึ่งปลา สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อมั่นใจว่าปลานั้นสุกจริงๆครับ ถึงเนื้อในนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตรวจดูนะครับ ข้างในถาดนะครับ ว่ามีน้ำปลาตกลงไปเยอะหรือเปล่าครับ เมื่อสักครู่เราดูแล้วนะครับว่าไม่มีนะครับผม ถ้ามีเราก็รินออกบ้างนะครับ ถ้าเราใส่น้ำปรุงลงไปนะครับ ถ้าเรามีน้ำเยอะมันก็อาจจะจืด รสชาติจะจืดนะครับผม เสร็จแล้วเราก็นำผักลงไปนะครับ อ่า ผักที่เราเตรียมเอาไว้ก็เป็นขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมนะครับ ก็ใส่ลงไปด้านข้างนะครับผม ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาซึ้งสักครู่นะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับให้ ใบขึ้นช่ายกับต้นหอมนะครับ สลดสักหน่อยนะครับผมสักหนึ่งนาทีนะครับ เอาละครับหนึ่งนาทีผ่านไปนะครับผมคราวนี้เราก็จะนำน้ำที่เราปรุงเมื่อสักครู่นะครับลงไปราดนะครับผม ราดลงไปเลยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วนะครับ พอเรานำน้ำยำลงไปราดเสร็จนะครับคราวนี้เราก็ปิดแก๊สได้แล้วนะครับผม แค่นี้ก็เสร็จนะครับ เป็นไงครับน่ากินมากเลยนะครับผมนี่นะครับโฉมหน้าของปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วครับนี่ครับตัวโตๆครับวันนี้ครับ เป็นเมนูที่สามารถขึ้นโต๊ะจีนหรือว่าขึ้นร้านอาหารได้เลยนะครับผมหรือเพื่อนๆจะ นำ สูตรนี้ไปทำขาย ตามตลาดตลาดนัดก็ไม่ว่ากันนะครับไม่หวงสูตรนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe นะครับผมครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับ YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับผมเมนูดีๆเมนูง่ายๆแบบนี้มีมานำเสนอให้กับเพื่อนๆประจำนะครับผม ถ้าเพื่อนๆกดติดตามนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนบอกเพื่อนๆนะครับว่ามีคลิป อัปโหลดใหม่นะครับผมเราก็จะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม ครับก็วันนี้ก็เป็นเมนูดีๆเด็ดๆนะครับ ที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวไปชิมก่อนนะครับ ปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมนะครับผม